จากนี้ไปนะคะคงต้องจับตาท่าทีของกองทัพเพราะว่าเมื่อวานนี้ค่ะผู้บัญชาการทหารบกนั้นออกแถลงการณ์เจ็ดข้อย้ำว่ากองทัพนั้นไม่ได้เลือกอยู่ฝ่ายใดแต่เป็นกองทัพของประชาชนพร้อมกับเตือนด้วยนะคะว่าหากบ้านเมืองเกิดการจลาจลขึ้นทหารจำเป็นต้องออกมาดูแลความสงบเรียบร้อยค่ะเรื่องนี้พันเอกวินไทยสวารีรองโฆษกกองทัพบกค่ะอ่านแถลงการจุดยืนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกต่อสถานการณ์ทางการเมืองเจ็ดข้อด้วยกันผ่านสถานีโทรทัศน์กองทัพบกช่องห้าโดยในเนื้อหาของแถลงการค่ะก็บอกว่าขอเป็นกำลังใจให้ทุกฝ่ายที่กำลังดำเนินการแก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมืองทั้งด้วยวิธีการทางกฎหมายการพูดคุยเจรจาหรือสันติวิธีอื่นๆแม้อาจยังไม่ประสบผลในช่วงเวลานี้เพราะมีข้อถกเถียงและโต้แย้งมากมายซึ่งอาจไม่ทันต่อสถานการณ์ที่มีแนวโน้มเกิดความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นค่ะทุกฝ่ายควรดำเนินการด้วยวิธีการอันสงบสันติไม่สร้างเงื่อนไขและปัญหาเพิ่มมากขึ้น และจากสถานการณ์การใช้อาวุธเมื่อช่วงคืนวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บเป็นจำนวนมากค่ะก็ล้วนแต่เป็นการกระทำผิดกฎหมายทั้งสิ้นจึงขอให้ประชาชนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุมช่วยกันประณามทุกฝ่ายที่ใช้ความรุนแรงรวมทั้งขอให้ส่งข้อมูลหรือเบาะแสให้กองทัพบกทราบทันที พันเอกวินไทยนะคะยังระบุว่าผู้บัญชาการทหารบกได้เตือนทุกกลุ่มที่ใช้ความรุนแรงต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์ขอให้หยุดการกระทำนั้นตั้งแต่บัดนี้เพราะหากสถานการณ์ยังคงมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่องทหารจำเป็นต้องออกมาระงับเหตุการณ์หรือหากสถานการณ์รุนแรงมากขึ้นจนมีแนวโน้มถึงขั้นจะเกิดการจลาจลกองทัพก็มีความจำเป็นต้องใช้กำลังทหารเข้าคลี่คลายสถานการณ์ค่ะ
หากสถานการณ์รุนแรงมากขึ้น จนมีแนวโน้มถึงขั้นจะเกิดการจลาจล เพื่อความสงบเรียบร้อย กองทัพอาจมีความจำเป็นต้องใช้กำลังทหารเข้าคลี่คลายสถานการณ์ ในขั้นนั้น หากมีผู้หนึ่งผู้ใด หรือกลุ่มบุคคล หรือกองกำลังติดอาวุธ ตอบโต้กองทัพ หรือทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์อีก บุคคลผู้นั้น หรือกลุ่มบุคคลนั้น จะต้องถูกเจ้าหน้าที่ใช้มาตรการทางกฎหมาย ปราบปรามอย่างเด็ดขาด โดยที่ผู้กระทำความผิดดังกล่าว อาจจะไม่สามารถเรียกร้องค่าเสียหายใดๆได้ เช่นกันกับกลุ่มบุคคลที่มีความคิดจะบุกรุก หรือปิดล้อมหน่วยทหาร ขอให้ยุติแนวคิดการกระทำดังกล่าวโดยทันที
เซึ่งหลังจากที่ผู้บัญชาการทหารบกนะคะมีแถลงการออกมาอย่างนี้ ก็มีการตอบโต้ทันทีจากทางด้านของนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปชค่ะ ที่ออกมาตอบโต้โดยระบุว่าทหารนั้นไม่มีหน้าที่แก้ปัญหาความขัดแย้งทางการเมือง ขอให้ปฏิบัติหน้าที่ของตนเอง และขอให้ผู้บัญชาการทหารบกค่ะ รักษาคำพูดที่จะไม่ทำอะไรนอกเหนือระบอบประชาธิปไตยพร้อมกับตั้งข้อสังเกตด้วยนะคะว่าแถลงการของกองทัพนั้นหวังที่จะใช้กฎอัยการศึก ซึ่งเท่ากับว่าเป็นการทำรัฐประหาร อันนี้ก็เป็นคำถามมาจากทางด้านของประธานนปช.